रात के गहरे सन्नाटे में मुझसे मिलने आए परी, देखो तुम्हारे पीछे खड़ी।
โรงพยาบาลร้างใจกลางเมืองที่ปิดตัวลงมากว่า สิบ ปี ด้วยปัญหาการโดนฟ้องที่ไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจน หลังจากที่โรงพยาบาลนี้ได้ถูกทิ้งร้าง ก็มีคนพบสิ่งที่มองไม่เห็นมากมาย จนเป็นที่ร่ำลือถึงความเฮี้ยนของโรงพยาบาลแห่งนี้ ในตอนกลางวันยังมีผู้คนสัญจรผ่านไปมา และใช้บริเวณหน้าโรงพยาบาลเป็นที่สำหรับจอดรถ แต่เมื่อเข้ามาด้านในบรรยากาศที่สัมผัสได้จะเปลี่ยนไป ข้าวของเครื่องใช้เครื่องมือทางการแพทย์ เตียงคนไข้ รถเข็นที่ยังคงอยู่ในห้องผู้ป่วย ห้องเย็นหรือห้องเก็บศพที่ยังมีป้ายชื่อของผู้เสียชีวิตติดอยู่ ห้องคลอดเด็กที่มักจะมีคนได้ยินเสียงเด็กร้องในยามค่ำคืน ห้องพักฟื้นหรือห้อง ไอ ซี ยู ที่ยังมีเตียงคนไข้วางเรียงราย ที่มักจะมีผู้พบเห็นเงาดำวิ่งผ่านตรงบริเวณนั้น ห้องเลี้ยงเด็กที่มักจะได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ และรู้สึกเหมือนมีมือของเด็กมาจับที่แขน โรงพยาบาลร้างแห่งนี้กว้างขวางและมีห้องจำนวนมาก และทุกห้องที่อยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ล้วนมีคนพบเจอเรื่องแปลกๆมาแล้วทั้งสิ้น ล่าสุดได้มีทีมงานมาถ่ายทำภาพยนตร์ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ หนึ่งในทีมงานได้เล่าว่าเขาได้พบเจอวิญญาณหญิงสาวผมยาวมายืนร้องไห้โดยที่ร่างกายนั้นเต็มไปด้วยเลือด ภาพถ่ายที่ถ่ายติดเงาของคน ซึ่งวันนั้นผู้ถ่ายได้ยืนยันว่ามีทีมงานอยู่คนเดียวเท่านั้น นั่นก็คือช่างทำเสียงที่นั่งอยู่ใต้เงานั้น ในจังหวัดระยองมีสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นที่ร่ำลือของคนในจังหวัดถึงความน่ากลัว นั่นก็คือโรงพยาบาลผีสิงที่เก่าและหยุดกิจการปล่อยรกร้างมานานหลายปี ซึ่งบรรยากาศภายในยังคงเต็มไปด้วยเครื่องมือการแพทย์ ตู้ยา เตียงคนป่วยหรือรถเข็น อีกทั้งยังมีประตูหน้าต่างที่แตกหัก ยิ่งเพิ่มความน่ากลัวให้กับโรงพยาบาลผีสิงแห่งนี้เป็นทวีคูณ เดิมทีชาวบ้านมักเรียกโรงพยาบาลแห่งนี้ว่าโรงพยาบาลอินเตอร์ที่ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดระยอง สถานที่แห่งนี้จัดว่าเป็นโรงพยาบาลขนาดกลาง โดยช่วงที่เปิดทำการนั้นเป็นเหมือนศูนย์อุบัติเหตุ เน้นรักษาคนไข้ในพื้นที่ และอีกส่วนคือพวกแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในบ้านเรา หลังจากดำเนินกิจการไปได้สักพักก็ได้ปิดกิจการลงด้วยหลายสาเหตุ บางก็ว่าขาดแพทย์และพยาบาล บางก็ว่าเจ้าที่แรง บางก็ว่ากิจการขาดทุน และสุดท้ายก็ได้ปิดตัวลงไปในที่สุดตามคำบอกเล่าของคนในพื้นที่จังหวัดระยอง เมื่อกิจการเลิกไปแล้ว แทนที่จะนำพวกวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เก็บออกไปหรือนำไปใช้ประโยชน์ที่อื่นต่อ แต่กลับยังคงทิ้งไว้ในสภาพเดิมๆ เหมือนเมื่อครั้งยังเคยเปิดให้บริการอยู่ ซึ่งภายในก็มีเตียงคนไข้ เครื่องมืออุปกรณ์มากมาย เรียกได้ว่าหากใครที่เคยเข้าไปภายใน จะรู้ว่ามันน่ากลัวเพียงใด โดยในช่วงแรกก็เหมือนจะไม่มีเหตุการณ์อะไร แต่ต่อมาเริ่มมีพวกเด็กวัยรุ่นที่แอบเข้ามามั่วสุมภายในอาคาร จนเริ่มมีเสียงเล่าลือกันว่าข้างในโรงพยาบาลนั้นน่ากลัวเพียงใด พอเสียงลือเริ่มหนาหูเข้า ก็มีพวกนิยมชอบลองของทั้งจากในย่านนั้นและต่างถิ่น แอบเข้าไปสำรวจบรรยากาศภายในกันอย่างมากมาย จนทำให้ต้องพบเจอกับเรื่องราวชวนขนหัวลุกมากมาย เรื่องของวิญญาณเด็กในโรงพยาบาล เสียงร้องของเด็กที่แว่วมาจากภายในโรงพยาบาลร้างยามค่ำคืน ว่ากันว่าช่วงที่โรงพยาบาลแห่งนี้เปิดทำการ ได้มีการทำแท้งเถื่อนจึงมีศพเด็กที่ตาย และกลายเป็นดวงวิญญาณที่เร่ร่อนอยู่ภายในจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเด็กที่เกิดจากคนงานต่างด้าวนั่นเอง จากประสบการณ์ของผู้ที่แอบเข้าไปลองของในช่วงแรกเล่าว่า เขาได้พบกับปรากฏการณ์แปลกประหลาด คือเห็นเตียงคนไข้ที่วางอยู่ในห้องเลื่อนได้เอง เห็นคนเข็นรถคนไข้อยู่ในโรงพยาบาล ได้ยินเสียงคนร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ดังลั่นมาจนถึงถนนที่มีรถวิ่งผ่าน หรือบางทีขณะเดินสำรวจก็ได้ยินเสียงเครื่องมือแพทย์กระทบกัน ราวกับว่ามีคนทำงานอยู่ในห้อง ทั้งที่ตอนเข้ามาสำรวจนั้นไม่มีใคร นอกจากเขาเพียงผู้เดียว และบรรยากาศภายในโรงพยาบาลที่มีของคนไข้ใช้แล้ววางอยู่ตามจุดต่างๆ และห้องดับจิตที่ตั้งอยู่ผิดตำแหน่ง ซึ่งเราสามารถมองเห็นตะแกรงวางศพที่โผล่ออกมาจากช่องเย็น ในห้องดับจิตได้จากถนนเลยทีเดียว ซึ่งในปัจจุบันโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ได้ถูกรีโนเวทใหม่มาเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่สวยหรู จนลบเลือนเรื่องราวชวนสยองขวัญในอดีต ซึ่งก็ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าในปัจจุบันนั้นยังมีคนพบเจอเรื่องราวแปลกประหลาดในโรงพยาบาลแห่งนี้อีกหรือไม่ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ลองของที่ร่ำลือถึงความน่าสะพรึงกลัว และเป็นที่รู้จักกันดีของเหล่าบรรดาวัยรุ่นหรือนักลองของย่านนครปฐมมาอย่างช้านาน ในอดีตโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ เคยติดอันดับหนึ่งในสิบสถานที่น่ากลัวที่สุดแห่งหนึ่ง สถานที่ดังกล่าวโด่งดังขนาดที่ว่าแทบจะทุกช่องรายการที่เกี่ยวกับเรื่องผี ต่างเข้ามาสำรวจกันหมดแล้วโดยข้อมูลบางแหล่งข่าวลือกันไปต่างๆนานาเกี่ยวกับประวัติของสถานที่แห่งนี้โรงพยาบาลร้างแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อประมาณสิบแปดปีก่อนบางคนว่ายังสร้างไม่เสร็จแต่ต้องมีอันหยุดก่อสร้างเนื่องจากหุ้นส่วนเยอะและเงินทุนในการทำต่อไม่พอจึงปล่อยทิ้งรกร้างเอาไว้แต่บางคนก็ว่าที่นี่เคยเป็นโรงพยาบาลที่เปิดให้บริการมาแล้วในช่วงเวลาหนึ่งโดยตอนแรกเปิดเป็นโรงพยาบาลสำหรับรักษาเด็กเป็นหลักแต่ต่อมาโรงพยาบาลประสบปัญหาทางด้านการเงินจึงมีการลักลอบเปิดทำแท้งภายในโรงพยาบาลและมีการทำแท้งเด็กเป็นจำนวนมากจนทางการสืบรู้เข้าจึงสั่งปิดและถูกปล่อยทิ้งให้ร้างพื้นที่โดยรอบโรงพยาบาลกว้างใหญ่อาณาเขตนับสิบไร่มีตัวอาคารสูงสี่ชั้นด้านบนเป็นดาดฟ้าลักษณะเป็นรูปตัวแอลท่ามกลางพื้นที่รอบๆที่มีต้นไม้รกครึ้มถูกปล่อยให้ร้างทั่วบริเวณซึ่งตัวผมเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เคยเข้าไปสัมผัสบรรยากาศสถานที่แห่งนี้ในยามค่ำคืนมาแล้วทันทีที่กลายเป็นสถานที่ร้างจึงเริ่มมีวัยรุ่นซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่ต่างพากันเข้ามามั่วสุมหรือนำผู้หญิงมาทำอะไรไม่ดีมากมายรวมถึงพวกที่ชอบเข้ามาสำรวจบรรยากาศภายในตอนดึกๆแล้วเกิดเดินพลาดตกลงไปตรงช่องลิฟต์ข้างบันไดจนเสียชีวิตช่วงที่เป็นโรงพยาบาลร้างใหม่ๆเคยมีคดีคนร้ายลวงหญิงสาวมาทำไม่ดีไม่ร้ายและบีบคอเหยื่อก่อนจะลงมือข่มขืนจนเสียชีวิตและคดีหญิงสาวตั้งท้องเจ็ดเดือนโดนล่อลวงมาข่มขืนและใช้มีดแทงจนเสียชีวิตเมื่อญาติผู้ตายได้นำเอาศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลและสวดพระอภิธรรมที่วัดใกล้บ้านซึ่งคนที่มาร่วมงานศพได้พบเห็นหญิงสาวที่ตายตามมาที่วัดปัจจุบันว่ากันว่าวิญญาณของผู้หญิงท้องดังกล่าวยังคงสิงสถิตอยู่ในโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ชนิดที่ว่าหลายคนที่เคยเข้าไปสำรวจหรือลองดีต่างได้พบเจอกันมาแล้วหลายคนแต่นั่นก็เป็นเพียงเรื่องที่บอกเล่าต่อๆกันมาซึ่งไม่มีหลักฐานยืนยันที่ชัดเจนโรงพยาบาลร้างดังกล่าวเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างครั้งหนึ่งเคยมีทีมงานและผู้กำกับมาใช้สถานที่แห่งนี้ถ่ายทำภาพยนตร์จากเสียงล่ำลือถึงความน่ากลัวส่วนใหญ่มักจะมาจากชาวบ้านที่อยู่รอบๆโรงพยาบาลและพวกเด็กวัยรุ่นที่ชอบเข้าไปลองของซะเป็นส่วนใหญ่และอาจด้วยความที่สถานที่แห่งนี้ถูกปล่อยทิ้งร้างมานานคนที่เข้าไปสำรวจมักเล่าถึงบรรยากาศข้างในตัวอาคารที่น่ากลัวไม่ว่าจะเป็นบันไดทางขึ้นช่องลิฟต์และห้องต่างๆที่ถูกแบ่งซอยเป็นซอกๆที่มีทั้งความมืดและน่ากลัวไปหมดเรื่องเล่าการพบเห็นวิญญาณหญิงสาวใส่ชุดคนไข้ที่ชั้นสองของตึกบางก็มานั่งห้อยขาอยู่ตรงระเบียงเรื่องนี้เป็นอะไรที่พบเจอกันหลายรายโดยนอกจากพวกที่ชอบเข้าไปลองของภายในอาคารแล้วยังรวมถึงชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถวโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ก็จะได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนของผู้หญิงดังออกมาจากอาคารร้างหลังนี้เป็นที่ชวนคนหัวลุกอย่างยิ่ง และยังมีอีกหลายเรื่องราวและหลายเหตุการณ์ที่ถูกบอกกล่าวกันต่อๆมา ซึ่งในปัจจุบันโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ก็ยังคงถูกปล่อยให้รกร้างอยู่เช่นเดิม และไม่ว่าสถานที่แห่งนี้จะมีผีและวิญญาณหรือไม่ แต่สิ่งที่อันตรายที่สุดคือตัวอาคารที่ยังคงสร้างไม่เสร็จที่ถูกปล่อยทิ้งร้างมานาน ย่อมมีการผุพัง ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่อันตรายมากกว่าสำหรับคนที่จะเข้าไปเยือนในสถานที่แห่งนี้ โรงพยาบาลที่ปิดตัวลงด้วยพิษเศรษฐกิจมานานเกือบสิบปี ในช่วงที่โรงพยาบาลแห่งนี้ยังเปิดกิจการอยู่นั้น ก็มีเรื่องล่ำลือถึงบุรุษพยาบาลที่ได้ฆ่าตัวตายณที่โรงพยาบาลแห่งนี้ และหลังจากนั้นก็มีผู้พบเห็นดวงวิญญาณของบุรุษพยาบาลคนนี้ออกมาให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง มีหญิงสาวนักศึกษามาเสียชีวิตอยู่ตรงบริเวณหน้าโรงพยาบาล และปัจจุบันเธอก็ยังวนเวียนอยู่ณที่โรงพยาบาลแห่งนี้ รอคอยให้พ่อแม่ของเธอมารับดวงวิญญาณกลับไป มีผู้พบเห็นดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตมานั่งร้องไห้อยู่ตรงบริเวณบันไดของโรงพยาบาล ซึ่งดวงวิญญาณดวงนี้ออกจากที่นี่ไม่ได้ เพราะไม่มีญาติมาเชิญดวงวิญญาณกลับไป และบริเวณชั้นบนสุดของโรงพยาบาล รปภ.ที่เฝ้าโรงพยาบาลแห่งนี้ ทุกคืนที่มาเดินสำรวจบริเวณนี้ จะพบเจอชายแก่มานั่งอยู่ที่เก้าอี้ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่มาปรากฏตัวให้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้พบอยู่บ่อยครั้ง จนรปภ.ที่นี่อยู่ไม่ได้ และย้ายหนีจนต้องเปลี่ยนรปภ.หลายต่อหลายชุด หลังจากที่โรงพยาบาลปิดตัวลงใหม่ๆ ข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์การแพทย์ รวมถึงเตียงคนไข้ก็ยังถูกทิ้งเอาไว้ไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหน ราวกับว่าโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ยังเปิดให้บริการอยู่ เพียงแต่ว่าไม่มีผู้คนมาใช้บริการเท่านั้น โดยเฉพาะบริเวณห้องผ่าตัดที่ข้าวของเครื่องมือยังอยู่ครบ ชวนให้ขนหัวลุกเมื่อได้เข้ามาอยู่ในห้องนี้ และเมื่อกิตติศัพท์ความเฮี้ยนของโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ถูกแพร่กระจายออกไป ทำให้ผู้ที่ชอบลองของท้าพิสูจน์เรื่องลี้ลับเกี่ยวกับพูดผีวิญญาณ ได้เข้ามาสำรวจความจริงของเรื่องราวที่ถูกกล่าวขวัญ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นในละแวกนั้น ทีมงานจากรายการและเพจต่างๆมากมาย ต่างก็ต้องพบเจอเรื่องแปลกๆเหนือธรรมชาติกลับไปแทบทุกราย รวมถึงกองถ่ายภาพยนตร์ที่เข้ามาถ่ายทำณสถานที่แห่งนี้ ปัจจุบันโรงพยาบาลแห่งนี้ก็ยังคงถูกปล่อยทิ้งร้าง พร้อมกับเรื่องราวความเฮี้ยนที่ยังคงมีคนพบเจอจนถึงปัจจุบัน